เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญ ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้เดินทางมาร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว เป็นบุญใหญ่ที่พุทธศาสนิกชนต่างรอคอยค่ะ โดยในปีนี้ที่ธุดงคสถานอุดรธานี จัดทอดกฐินเพื่อซื้อที่ดินเพิ่มเติม ในการสร้างธุดงคสถานอุดรธานีค่ะ โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินของคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปลาบปลื้มปิติ สำหรับประธานกฐินในปีนี้คือ กัลยาณมิตรพงศธร พลบัวไข กัลยาณมิตรจิรนันท์แพนดี พร้อมครอบครัว และได้รับความเมตตาจากพระมหาสุพล สุภโล ปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์ ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานีเป็นประธานสงฆ์ค่ะ โดยก่อนจะประกอบพิธีทอดกฐิน ทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย ใจ ให้ใสบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่ท่านประธานเอกกฐิน จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน จากนั้นคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายที่ดิน และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งกิจกรรมงานบุญทุกๆขั้นตอนนะคะ ก็เป็นไปด้วยความปลาบปลื้มของทุกท่าน เพราะเป็นบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ยากค่ะ และทุกๆความสำเร็จของงานบุญจะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับความร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะกัลยาณมิตร คณะศรัทธาสาธุชน ที่มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงค่ะ